สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมือสุดสุดคนนะจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้องกับมือนีอันน้องคนอีพออีแม่ไอ้กุ้งก็มีเตรียมอันออกไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องอยู่หน้าเออมีอยู่อยู่พารานไปก่อนเลยพี่น้องยังแต่อีแม่กับน้องคนตอนเช้าพี่น้องปิดห้าอนพี่น้องมือนีนพี่พากันออกไปเกี่ยวหญ้ามาอันไผ่ไผ่หญ้าพี่น้องแล้วก็ มีมูลังคาลัางคาอาหารอาะไะวัดอันมันเก่าเลยมันขุบมาแล้วแม <c oughs> นเพิ่อนก็นเตรียมที่เอาหน่อไม้เอาปลาออกไปปีงไปแกงนี่คุณเลยพี่น้อยอยุ่มพระร้านมาอมีม่ฮะไปน้นอง ยังไปกินเยียมเอาห้องกินไปอันเกี่ยวหยาได้ปลาปลาอันนี้ปลาของแล้วพี่น้องก็บ้ออะไรเลยหลานทรายมาแต่เซโนน่องอันอันนั่นแหละแม่น้อยแนเนาะน้องทรายไม่น้อยเป็นแม่ขายปลาปลาของบ้านลราครับแม่เอื้อยสามตัวตัวใหญ่เอื้อยวัอยู่สักเอ้ยยูอันเอาทานคู้มมากตอนเห็นปลาสามตัวเอาเป็ิโตัวนึงไป็นสี่ขวดียนา ก็เอานมแม่พี่น้องอีเมย์เขาไปเอานมแม่สาวนี้เพื่อนนายออกไปแก้งอยู่สวนเกระหมิงคนละไปเกี่ยวงงานที่สวนเกี่ยวหาสาหมิงละสวนแม่นุ่นนุ่นมาเนียมาภัยงานพี่น้องมุ้งหานเพราะว่าโบไปโบได้ก็เจ้าขอแล้วทหารขอเมื่อใดเขาไปเอาเอาเอาไปเอาต้อนของเพื่อนยังไม่ได้หายอลแม่โดนค่ะเขาอะไ่ได้ะมาไปเกี่ยวก้อนมาเดี๋ยวเวลาได้ป้าป้าของมีเสื้อเด้กท้อง ขัหา้าอได้มีมอกองเรอัแล้ววันนี้ยุดแล้ววันยุดวันสาดอาเาดที่สองคว่ากำลังเตรียมตัวไปพี่หน่องหลอกเนี่นหลอกซาดแล้ว <c oughs> ตัวทางยากขนาดเนี <c oughs> ่ยไก่กูขี่ก่อนเลย เราไทยไม่พอพี่น้องทางเนี่ยตอนมาน้ำมาลองกันฮะหมักเล็ดแมวยอมเลยพุส้มศรม,มันหวานหอดเทียงแล้วพี่น้องน้นองขอนขีเข้ามาสวนกวางถักอันนี้นนนนพี่น้องเลยมีอันเขางัวน้ำน้ำพี่น้องน้นเลยวัวน้องอน,นุวนวัวแม่เท่าเป็น มาเราเห็นคนพี่น้องเห็นแต่เต็นกลางไว้สองสองหลังนะกวาง,งขวางค่ะขนาดพี่น้องกำลังเห็นห้องน้ำทางหลังก๊อกน้ำก็มีนี่แต่ว่าโยามเอาพี่น้องมีนอ้งองสาวใหญ่ได้ทางหลังขักขนาดกวาง,งขวางค่ะแต่ทางมานีป้าทุกอ,อยากขนาด ขมวดหน้าขนาดไ,ไหนขนาดพี่น้องเลยสองดีเจ็ดตัวมาแล้วไอ้โก่งกับไอ้หมีพี่น้องหัวถนนดีใจมามาสวนเพลินยิ้มหัวอยู่ ไอ้กุ้งกำลังปล่อยวพี่น้องสวยเลยเดี๋ยวกหาเกี่ยวหยาแถวนี้แหละอ่งมนกไม่ด้ห่อำาน

โดนะบบ่ไปแม่งไปไลมขาเอาวำนังค่กันไปเกี่ยวอย่างพี่น้องเอาเครื่องไว้เที่ยงนะคะที่ไปเกี่ยวอย่างน้วางขวางค่ะพี่น้องเย มาแล้วนี่กแค่ทะ,ะออกไงนเจ็บต่อวขัสวนอ่อยพากันเป็นวัดเหมือนเงอนพี่น่อยเจ็บคออันนี้สวนอ้อยตัวนี้สวนก,ววกนล้วยป้าของหนวรา

เวนอะร่อินเสียงเเอาอะไเอาเามาใส่ไปับไปเบิ้งสวนก่อนไปไปเบิ่งเาะไปันนี้ไปดได้ดิแบบี้อุดมสมบูรณ์อเหนหกพันเนาะเอ้ยตานี่หาหกตากด้องป้า เอาสามีเหงี่นั the <ấy ugs laugh> oh the ่นพเผาเองเลยนนวมาอยู่น้ำะทบนี่เนาะเราสิมาอยู่วีเลยบอกคือว่าเห็นของเราจะมาอยู่วีเติเลยอือความมัวนองมก่อนอ้ามาหุงเราพี่พี่กมีนะผู้ที่มีแต่ดอกมีแต่าู้เหาเอหา เราปล่อยปลาอยู่ตรงนี้เรียเสือหมากมาละกคนตีบมาอันนี้มนกินเอะันนี้เนอะวันนี้ิดกตงเทียงเอาได้ทาหมากเน่าใช้อันนี้หมากนัง่ะอืมหมากอะวะหมากกระเจี๊ยบตัวแม่สมพอดีเออสมพอดีนี่ยอนเทียนกับกำมงพี่น้องมาละ นี่พูดนะเอาแล้วเอาแล้วเล่าปลาคม่เท่าตอแกลายอันนี้อ่าแม่จุดไหนมื่ยเพ่อผูเดียวเลเนาะกินมวยกเอาเาอลกกินมวยลูกอ่ะ ละขีนกอันนี้บอมานละขีนกประเดี๋ยวเน,นาะแต่เรามองคะไลาแบบก็จะเอาไปปลูกเนี่ยลองไดาย,ะยะเติบมามาละหน่อยอันนี้มันฮ่าสิเอาในเมื่อปลูกพี่น้องเมื่อวานแถวแถวอ,อันหัวเฮือนกันไอ้แม่ลามไวซุกไปไหนไปไาเก่ง,กงนอนนนไป มาอานอนมาานอนมีปาป่ะมีป่าก็มีอยีจูบดนี่หลังงมตะกตอค่ะบางโชคสีอัญญะอยู่เนาะปีงมมมี่ป่มีามงามอลีขนาดนี เดินงดินอรนอาล่างเราบังงอมจุกต่อฮะเนี่ยล่ะบ่มีบ่เป็นยิ้วลาเราลงงอมมันต้องลงเด็นไหเห็นมั้ยอืมสมขมแสบสินี่นะใหญ่ขนาด จ้าพอเกี่ยวได้ไรเลยเอาม่ได้แล้วบ้านนี้เอาอยู่นี่ดีเต็มละไผ่เลยไม่ได้สางนะเมื่อสางย่เพื่อนเอาพอตัววาตาเราจะได้สางไม่รู้ว่าสางอะไรจากตาตากก่อนเลยตากก่อนจิกสางเนาะพี่พ่อเอาใบดีแน่ดีชอบมาบอกเป็นวัด เกี้ยวหญ้าเกี่ยมเชเดือนหกปีนามุ่งตูบโออเฮ็ดตูบนั่นแหละบอยเฮ็ดตูบเฮ็ดท่านเฮ็ดตูบนางลินเออนางเย็นเอาให้ได้สละมันก็ได้ไลยอันแหละอันนี้กะหั่นให้เรับเนื้อเลยมันนำมาเอาอีกระไทยนึงส่วนมันก็เอาอันนี้แหละขนมห่าซิไพรนี่กับพ่อแล้วน้องคอนกับเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้องมาเอง พี <pratique S 2> ่เขาเอียงโก่งจมีแฟนเกี่ยวยาพี่เว่าไงนี่กันแทงตาและตาล่อพี่น้องเบียขึ้นหูกลายเป็นคนตาเหล่เอาม้นี้มัดมือพอดี่เต็มรับไยเลยเขา นางผักพรอยู่ผมพี่น้องเลยแดดแห้งไปคุยกับเอ็มมิ่งเป็นขึ้นเบ็ดกินแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วน,น, <c ười> นี่แม่กับพอจะหน่อยอจรงเกี่ยวพี่นอ้อง <c ười> นางผักพรก่อนแดดแห้งยัง้อมลาสพี่น้องเอเกี๊ยวในนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็พ่อแล้วเพราะว่าบึงเกี่ยวได้หลายแล้ะยันทัธธ้งไทยเต็ม มันเดียวเรถ่ายพี่น้องไลน์เลยเอากะเย็นนะโยมหล่ออนุนอันนี้ราคาไอ้กุ้งขึ้นให้กินนะพี่น้องฮะทิปสองโมงเป็นวัดน้ำใจพืออยู่เป็นเป็นวัดเหมือนเงินพี่น้องยังแต่อีพอนล่ออนนุนก็เป็น เตรียมขึ้นกินข้าเลยเด้อพี่น้องวันนี้พี่แล้วแหละหลายๆเติบมือแรงแล้วกัเอารถไทยเอารถไทยมาจอดพี่เลยพี่น้องแล้วกาค้นขึ้นละไทยกขึ้นามาแล้วเด้อพี่น้องพอดีไอ้กุ้งเออมิงเพื่อนเห็ดกินขาเออเดี๋ยวกันกำลังแกงหน่องใหม่พี่น้อง เรกินเทียงทำเมือนก็มีแกงน้อ้ตำมะพร้าวมีอย่างไรเรากินเทียงทำไมมีอยู่สามเมนูแกงน้อ้แล้วก็ตำมะแร้ก็ ปิ้งปลาเลปิ้งปลาอันลักๆเากันืชได้จละไม่ำหุงของขแไม่มานาเลย่านคำหุงนี่แล้วเนาะืหน้ามากสองหมัดสามหมัดนะหนึ่งชิ้นมันนา้นแก่เลาต้าปมก็ได้ลปรุงแกงอไ้กง แอนนาม่ไ้เอมมิงเป็นคนเห็ดส่วนน้องคอนชีตาโหงพ้าเขายังมีเลยเอมิงจะงหนหนตามเอง

ซีล้านอะไรีล้านไเาะ่น้รากบดูกบอยางันีนะกบดูกบกระปุน้อ มันกินคอยมึนจะพื้นมกินคยทแพ้เย่ยจะอื่นอนงคงดีคงีเลยโอ,โอ้เฮ้ถลมยเาแงเลยถามแล้วแพ้งสนอฮะปนสนโลงบางของอันฮะแปด้าแสนผลการเสนแบบเป็นช่องอันพับล้านหาขาายอยู่ในห้าน้าแค่หน <dynam> <That> like ึายล้านหาแฟ

าบูส่ใก็ไม่ไจัมัไรน้จะปรั่งสบายแก่ปลาโลดแม่เสียงดเป็นไรเงินปรยัดเงินประยาบอเด็กมนบอกเขาบอกุเอกน

ง่วมาจุ่ไมบ้านเลยงัวจับบ้านแล้วงัวไข่หันถึงงัวไข่ถึงงัวเท้างัวเท้าวะใช้งัวจับใช้หงเจ้าเออขุ่นเผื่อหมอมีงัวพักหญ้่งัวพักหญ้าอันน่้เขางัวอันดั้งเด็กไปถัดชไงแดกเตียนชิ สุดอยอดที่เนาะวันนี้เรียบร้อยจะได้เหมือนไรเอ้าอืมเออเรียบร้อย,อยจัดเไหนกินกันแล้วละเาาดอ้อพี่น้อ,อ,องมาแม่กินข้าวเชียรน้ำกันมามาละกินกับตบักหุ่งมาเด้อมากินข้าวพี่น้อโอ๊ยอันนั้นางสามาแกินข้าวที่สวน นด้งายจะ h อาีนดาบลา,า,น,น,น,าน,นี่ไม่ยป็นเลยไ่้ยบบารวกินอยู่ใขอไรนี่วกนินบคุ้มนะ้อกินแบบกินนิดบคมิคุมนเ่กินกา หลังจากกินข้าวแล้วอีพอเป็นกามาหมั่นยาพี่น้องไปตัดเครือมาหมั่นยาเสียวไทมาใส่คนสิไปหาหลอยู่ห่วยก่อนพี่น้องหนหลอกมังคียด พี่เมย์ชวนไปควัดเบึงใอ้พอมันยาทาออกพอกับไม่พูดขนยายรถไถแล้วนะอพอดีเต็มรถเต็มมังล้วกออนน็ันอยพอนี่นี่พอดีเต็มรถ ิตปต็อกปะาบ่ได้ไ่ได้่ได้ต้นไทยเท่าัไเอาคืเอเดวไทยยังเลือสอันนี่เลยพี่น้องกัพากันเมื่อแล้วแบบนี้นหอ้กุ้งอคนหอสูตรย,ยี <laughs> ่ห้ออะไรเย็นเดยเย็นวันทีอยา้รับโลดจ่าจแบบนี้นไหมครับคุะ หานดอไม้กับอันดองเห็นแล้วก็ยุ่มอันก็ไม้ค่ะคือเมื่อปูของปวยไม้อ่าดอกหย่านี้อ่ะแา้เอาอเราได้ปลูกเราปีนี้แล้วเบิกนี่แล้วก็สิเอายังร่มมันนี่ปลูกมันบ่กปีหน้าเราจะปลูกมันร่มเองบรนดาต้องมุ่งหยาอยู่กูก็ได้ลูกสะใภ้ พี่พากันเมื่อไรพี่นอ้อยแบบนี้ตาแล้วเบี่อแล้วงานเอเลยกุญแจมือหนามาเอาใหม่ยังไลตงงต่ตื่นเลยเนาะแต่แปะไปกันเราจูดพี่น้องว่าเรากำบังจะเอานขมามือตูบหน่อยหนังเย็นเอาพี่น้นองตาสำหรับคลิปนี้น้องคอรนี่ไรคอร์นไปก่อนเด้อพาฟ้องน้องคอรนสาวพาราไซน,นเ์เด้อพี่น้อง Out out. not <laughs> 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 Now we know,